สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาทำปุ๋ยหมัก ให้กับพี่น้องเกษตรของเราครับในงบประมาณปีหกเจ็ดนี้นะครับ นี่ฮะ ก็ทำในสวนยางเลยนะครับ โดยผู้เชี่ยวชาญของเราครับจ่าชายของเรานะครับ แต่ที่จะแนะนำก็คือนะฮะการทำเล้าเป็ดเล้าไก่ครับต้องอย่างนี้นะครับกันหมูกันหมาได้สบายสบายเลยถ้าหากไปทำไว้ครับ ไม่เหลือเลยนะครับ ครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ การป้องกันหมาศัตรูตัวหลักของเป็ดไก่ครับไม่เหลือเลยนะฮะ ถ้าทำอย่างนี้รับรองประกันแล้วไม่เป็นไรครับเป็ดไก่เราอยู่รอดและปลอดภัยนะฮะ การทำเล้าเป็ดเล้าไก่ที่ถูกต้องนะครับเนี่ยเพราะว่าเราอยู่ในสวนอย่างนี้เราก็ไม่รู้เขาหมาจะมาตอนไหนยังไง แต่เกษตรกรท่านนี้ท่านก็ได้ซื้อไอ้ตัว ช็อต ช็อตหมาฮะกันหมานะฮะ โดยครั้งเดียวมันก็จะ ไม่มาเลยนะครับพี่น้องเนี่ย ปิดไข่แล้วก็ปลอดภัยครับ นี่ฮะแนะนำให้ทำอย่างนี้เลยนะครับ ตามสภาพนะฮะหาง่ายๆวัตถุก็หาได้ตามพื้นที่ครับไม่ยุ่งยาก ขอให้มันมีรั้วแน่นหนาครับกันหมาได้ฮะ นี่คือไก่ไข่ของเราครับเนี่ย นี่ไก่ไข่ นี่ก็เป็ดนะครับเป็ดบาร์เบอรี่ ฮะ โอเคครับสวัสดีครับลมรื่นดีครับบรรยากาศในสวนที่นี่จังหวัดตราด ฮะจังหวัดตราด โอเคครับสวัสดีครับ